บิ๊กแมตช์ค่ำคืนนี้ครับทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลครับต้องเปิดแอนฟิลด์ดวลกับสิงห์บลูเชลซีจัดเต็มไปที่ทีมไหนดีเดี๋ยวคลิปนี้ไปฟังพร้อมกันครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังการฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็ติดต่อมาครับเพื่อนๆโดยเฉพาะสายบอลสดไม่ควรพลาดครับในกลุ่มผมเองรันบอลสดกันทุกนาทีครับใครที่ยังไม่ได้เข้าก็ติดต่อมาแล้วกันครับรับประกันเลยนะครับว่าต้องติดใจอย่างแน่นอนครับมาเริ่มกันที่ผลงานของเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลกันก่อนครับต้องบอกแบบนี้เลยครับว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ครับเพื่อนๆโคตรจะโหดเลยครับลิเวอร์พูลตอนนี้ครับชนะมาแล้ว6เกมติดต่อกันรวมทุกรายการครับส่วนในลีกเองตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงของลีกอยู่ในตอนนี้ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลครับจะเป็นจ่าฝูงของลีกก็จริงครับแต่ว่ามีแต้มนำทีมอันดับ2และอันดับ3อย่างซิตี้และอาร์เซนอลอยู่แค่คะแนนเดียวดังนั้นเกมในวันนี้ครับถ้าลิเวอร์พูลสะดุดเสมอหรือว่าแพ้ก็มีโอกาสที่จะโดนซิตี้และอาร์เซนอลแซงค่อนข้างสูงเรื่องความพร้อมทางด้านเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลครับวันนี้ก็มีตัวเจ็บกันถึง3คนครับไม่ว่าจะเป็นเคียซ่าฮาวิเอเลียตและอลิซอนเบเกอร์ครับสำหรับอลิซอนเบเกอร์ครับก็เจ็บจากเกมล่าสุดครับที่เจอกับคริสตัลพาเลซครับและน่าจะหายไปเดือนหน้ากันเลยทีเดียวดังนั้นเกมในวันนี้ครับกุนซืออย่างอาร์เนสล็อตครับต้องเลือกใช้งานประตูมือ2อย่างเคเลเฮอร์ไปก่อนเรามาดูทางฝั่งเชลซีกันบ้างครับถึงแม้ว่าเกมล่าสุดของเชลซีครับจะเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์มาก็จริงครับแต่ว่าผลงานโดยรวม5เกมหลังสุดครับเรียกได้ว่าชนะไปถึง4เกมกันเลยทีเดียวโดยในตอนนี้ครับสิงห์บลูเชลซีอยู่อันดับที่4ของตารางครับและมีแต้มตามหลังจากฝูงลิเวอร์พูลอยู่4คะแนนและแน่นอนว่าเกมนี้ถ้าหากเชลซีบุกชนะลิเวอร์พูลได้ถึงถิ่นครับช่องว่างก็จะลดลงมาเหลือแค่1คะแนนเท่านั้นเรื่องของความพร้อมทางด้านสิงห์บลูเชลซีครับต้องบอกว่าเกมในวันนี้ครับมีทั้งตัวเจ็บและติดโทษแบนตัวที่เจ็บอยู่ก็จะเป็นโอมาริเคลลี่แมนกับเบนชิวิลส่วนทางด้านโฟฟาน่าและมาร์โคคูเรยาก็สะสมใบเหลืองครบ5ใบครับทำให้เกมนี้ครับติดโทษแบนในรายของลิเจมและชูอูเมกาก็มีโอกาสลงสนามในเกมนี้ครับอันนี้ต้องรอดูครับว่าอาร์เนสล็อตจะส่งลงสนามในวันนี้หรือเปล่าผลงานของคู่นี้ครับต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีครับแต่ส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลมากกว่าครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลครับเล่นในบ้านน่าจะชนะแบบไม่ยากครับและขอเดาสกอร์ไว้ครับว่าลิเวอร์พูลครับจะชนะเชลซีต่ำๆก็2-0ครับจัดไปที่ลิเวอร์พูลวันนี้กินเต็มอย่างแน่นอนครับและนี่คือ1ตัวเน้นหน้าช่องประจำวันนี้ครับเห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่าครับหรือจะตามก็ยินดีครับและอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ครับบอลยังมีอีกหลายคู่ครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็ติดต่อมาครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้ก็ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ